เออทุกคนอันนี้เอ็มลืมพูดไปได้ไงก็คือส่วนตัวเอ็มกินแล้วรู้สึกว่าหน้ามันน้อยลงมากๆเดี๋ยวเอ็มขึ้นภาพให้เลยว่าแบบ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ nongmchannel นะครับวันนี้กลับมาอีกครั้งนะครับวันนี้เอ็มจะมาแกะพัสดุนะครับจากแบรนด์ต้าแม็กนะครับเขาก็ติดต่อแล้วก็ส่งพัสดุมาให้เอ็มนะครับก็คือเขาก็ส่งมาเป็นกลูต้าแม็กนะครับเดี๋ยวเอ็มจะเริ่มลองทานเลยนะครับนี่ก็จะเป็นประมาณนี้เอ็มจะลองทานไปเป็นเวลาหนึ่งเดือนนะครับเดี๋ยวเอ็มจะอัปเดตผิวนะครับทุกแบบหนึ่งอาทิตย์ละกันนะครับเดี๋ยวเอ็มจะกินเป็นเวลาหนึ่งเดือนนะครับเขาก็ให้มาค่อนข้างเยอะมากๆเดี๋ยวเอ็มจะเริ่มกินกันเลยนะครับนี่ ก็จะเป็นกลูต้าแม็กแบบนี้นะครับเดี๋ยวเอ็มจะเริ่มกินแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเอ็มจะให้ดูสภาพผิวของเอ็มก่อนนะคะว่าแบบเอ็มมีความแบบผิวขาวใสประมาณไหนเลยนะครับวันนี้เราจะไม่ได้อวยทั้งสิ้นนะครับเดี๋ยวเราจะกินเองเพราะว่าเอ็มก็เคยกินมาตั้งแต่สมัยแบบนานมากๆแล้วอะเอ็มรู้สึกว่าตอนนั้นรู้สึกว่าผิวขาวขึ้นมากๆคือจากเป็นคนแบบที่ผิวมันแบบแห้งแบบไม่ค่อยแบบชุ่มชื้นอะไรอย่างเงี้ยเอ็มรู้สึกว่ากินตัวนี้แล้วผิวมากนะครับเอ็มก็เคยกินก็วันนี้จะกลับมากินครั้งนะครับเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตผลเรื่อยๆกันเลยนะครับอันนี้จะเป็นสภาพผิวของเอ็มนะครับนี่ผิวก็จะเป็นประมาณนี้จะมีความแบบเหลืองๆตาน้ำตาลเข้มๆนะครับนี่จะให้ดูผิวประมาณนี้เดี๋ยวเอ็มจะถ่ายให้ดูหลายๆมุมเลยนะครับว่าผิวที่จริงของเอ็มนั้นเป็นผิวแบบไหนนะครับก็ไม่ได้ ไม่ได้เป็นคนขาวเลยเนี่ยเป็นคนแบบผิวเข้มแล้วก็ดำก็ไม่ถึงขั้นว่าดำดำมากขนาดนั้นน่ะ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ nongmchannel นะครับวันนี้กลับมาอีกครั้งอะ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 นะครับก็วันนี้เอ็มจะมารีวิวนะครับกลูต้าตัวหนึ่งนะครับใน เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับก็คือตัวนี้ออกมานานมากๆแล้วก็คือแบบ สาม สี่ ห้า ปี สิบ ปีที่แล้วก็คือแบบตั้งแต่แบบเซเว่นใหม่ๆเลยหรือเปล่าประมาณนั้นเลยนะครับก็จะเป็นกลูต้าตัวนี้นะครับแต่แดนตัวนี้นะครับมีชื่อว่ากลูต้าแม็กนะครับเขาจะเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะครับเดี๋ยวเอ็มขอมาอ่านสรรพคุณของเขากันนิดนึงนะครับตัวนี้เขาบอกว่าเขาเป็นกลูต้านะครับเป็น L กลูต้าไทโอนนะครับแล้วก็เป็นแบบวิตามินซีนะครับแล้วก็กรดอัลฟาไลโปอิกนะครับแล้วก็สารสกัดจากเปลือกสนนะครับผมแล้วก็สารสกัดจากเม็ดองุ่นนะครับก็คือตัวนี้จะเป็นกล่องประมาณแบบนี้เลยนะครับอันนี้คือมีขายใน เซเว่น อีเลฟเว่น เลยนะครับก็คือกล่องละประมาณแบบ สองถึงสามร้อย นะครับอันนี้เอ็มก็ไม่ทราบราคาที่แน่จริงนะครับก็คือทางแบรนด์ได้ส่งมานะครับให้เอ็มทดลองกินเป็นเวลาหนึ่งเดือนกันเลยนะครับก็คือตอนนี้เอ็มกินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือหมดสองซองแล้วเนาะก็คือเอ็มจะกินนะครับสองเม็ดก่อนนอนนะครับแล้วก็นอนไปเลยก็คือเอ็มอันนี้เอ็มต้องพูดอีกนิดนึงนะครับก็คือเอ็ม
ทานยาโรคซึมเศร้าไปด้วยอันนี้ก็ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวข้องอะไรกันหรือเปล่านะครับก็คือส่วนตัวกินแล้วรู้สึกว่ามีอาการผิวแห้งๆทุกคน
ผิวแห้งแบบแห้งแปลกๆอ่ะอันนี้ก็คือน่าจะเป็นที่สภาพผิวของเราด้วยนะครับแล้วก็อากาศช่วงนี้ด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นกลูต้านะครับเดี๋ยวเราไปอ่านนะครับคำเคลมของเขากันนิดนึงนะครับก็คือ
ตัวนี้นะครับเขาเป็น L-glutathione L-glutathione นะครับเป็นกรดอะมิโนนะครับที่สำคัญในการต่อต้านอนุมูลนะคะแล้วก็ยับยั้งการสร้างเม็ดสีเมลานินด้วยนะคะแล้วก็กรดอัลฟาไลโปอิกนะครับช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของสารต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับเช่นวิตามินซี อี นะคะแล้วก็กลูตาไทโอนนะคะแล้วก็สารสกัดจาก เปลือกสนนะครับช่วยให้สารต้านอนุมูลอิสระนะคะแล้วก็ช่วยให้วิตามินซีนะครับทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะแล้วก็เป็นวิตามินบำรุงผิวด้วยนะคะแล้วก็ช่วยลดเลือนริ้วรอยให้ตื้นนะคะและเรียบเนียนขึ้นนะคะแล้วก็ป้องกันการเสื่อมของผิวนะคะแล้วก็ช่วยเพิ่มคอลลาเจนนะคะแล้วก็อิลาสตินในเซลล์ผิวนะคะแล้วก็ปรับสภาพผิวที่หมองคล้ำฝ้ากระนะครับสีผิวไม่สม่ำเสมอกันเลยนะคะแล้วก็สารสกัดจากเม็ดองุ่นนะครับช่วยบำรุงผิวนะครับชะลอไม่ให้ผิวแห้งนะคะแล้วก็แก่ก่อนวัยนะครับแล้วก็เสริมสร้างคอลลาเจนนะครับลดกระบวนการสร้างเม็ดสีที่ปกติที่ผิดปกตินะครับอันเป็นสาเหตุของฝ้ากระนะครับหรือจุดด่างดำนะครับและช่วยลดปัญหาสำหรับผู้ที่มีสีผิวไม่สม่ำเสมอนะครับอันนี้ก็คือ
สารสกัดต่างๆที่จริงเขามีสารสกัดหลายอย่างมากๆเลยนะครับอันนี้จะเขียนไว้ด้านหลังนะครับตัว แอล กลูต้าไทโอนนะครับให้มาถึงสองร้อยห้าสิบมกนะครับอันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ก็คือกลูต้าตัวนี้ใครไม่รู้จักเป็นไปไม่ได้นะครับก็คือกลูต้าตัวนี้ค่อนข้างจะดังมากๆก็คือแบบหลายๆคนนะครับก็ได้ทำการรีวิวไปแล้วนะครับตัวเอ็มก็เคยกินมาแล้วคือเป็นคนที่กินกลูต้าในเซเว่นอยู่แล้วส่วนตัวเอ็มเป็นคนที่กินในช่วงช่วงหนึ่งเอ็มรู้สึกเลยคือแบบผิวดีมากก็คือแบบมันกินแล้วผิวมันลื่นผิวมันนุ่มนะก็คืออันนี้จะเป็นสภาพผิวนะครับก็คือมันแต่งหน้าติดทนด้วยนะครับรู้สึกว่าแบบการที่เอ็มนอนดึกเป็นอะไรที่แบบผิวไม่โทรมไม่หมองอะไรประมาณนี้นะครับก็คือรู้สึกได้เลยจากการกินหนึ่งเดือนนะครับส่วนตัวเคยกินก็คือกินในระยะสั้นอะประมาณหนึ่งอาทิตย์ถ้าเราแบบต้องการเร่งให้ผิวดีนะครับก็คือแบบกินแบบพวกน้ำวิตามินซีในเซเว่นนะคะแล้วก็กินกับกลูต้าได้เลยแล้วก็บำรุงผิวทั่วไปทุกคนคือขาวเร็วผิวใสมากๆเอ็มก็ได้ทดลองกินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูสภาพผิวกันเลยว่าเป็นยังไงนะครับก็คืออันนี้จะเป็นสภาพผิวนะครับเดี๋ยวเอ็มขึ้นรูปให้สภาพผิวก่อนกินจะเห็นได้ว่าจะมีผิวออกสีน้ำตาลออกเหลืองๆครับกินไปหนึ่งอาทิตย์จะเห็นได้เลยว่าสีผิวเริ่มมีการน้ำตาลน้อยลงมันมีความแบบใสขึ้นอันนี้เอ็มรู้สึกได้เลยว่าเริ่มใสขึ้นเพราะว่าเรากินแบบสูตรเร่งรัดด้วยมันก็เห็นผลเร็วมากๆเลยนะครับแล้วก็จะเห็นได้เลยว่าสัปดาห์ที่สองผิวเริ่มมีความกระจ่างใสมากกว่าสัปดาห์หนึ่งและสองมากๆสัปดาห์แรกนะครับก็คือจะเห็นได้ว่ามันมีความเหลืองน้อยลงไปอีกแล้วก็สัปดาห์ที่สี่ผิวค่อนข้างจะเปรียบเทียบแล้วจะเห็นได้ชัดเลยว่าสีผิวแตกต่างจากสีผิวน้องเลยนะครับแล้วก็สภาพหน้าสภาพหน้าเอ็มบอกเลยว่าก่อนกินเอ็มเป็นคนที่สภาพหน้าดีอยู่แล้วแต่ช่วงช่วงก่อนกินเอ็มได้แพ้ครีมในเซเว่นตัวหนึ่งก็คือได้แพ้แล้วมันก็มีสิวขึ้นประมาณเนี้ยประปรายนะครับเอ็มรู้สึกว่าผิวหน้ายังไม่ค่อยเห็นประสิทธิภาพเท่าที่ควรผลลัพธ์เท่าที่ควรนะครับก็คือมันมีความแบบเปลี่ยนแปลงหน่อยแหละสีผิวดูมีความแบบสม่ำเสมอใต้ตาดูไม่ค่อยคล้ำนะครับประมาณนี้ก็คือกินไปช่วงช่วงหนึ่งจะรู้สึกว่ามีสิวขึ้นนะอันนี้น่าจะเกิดจากการแพ้ครีมนะครับอันนี้น่าจะไม่เกี่ยวกับกลูต้าเลยก็คือเอ็มแพ้ครีมเอ็มรู้สึกได้เลยว่าเราแพ้นะอันนี้เราต้องยอมรับนิดนึงนะครับก็มีสิวขึ้นประปรายแล้วก็มีช่วงช่วงหนึ่งนะครับเนี่ยสิวเอ็มขึ้นเนาะแล้วมันทำให้มันเห็นได้เลยว่ามันมีรอยสิวสัปดาห์หนึ่ง สอง สามยังเห็นรอยสิวอยู่นะแต่สัปดาห์ที่สี่ทุกคนดูตามรูปเลยนะสัปดาห์ที่สี่รอยสิวได้ทำการจางลง มากๆรู้สึกว่ารอยสิวมันจางลงมากๆคือแบบมันมันดูดีขึ้นนะครับหลายๆอย่างเอ็มรู้สึกว่าผิวพรรณเรากินไปแล้วผิวมันดูมีความแบบลื่นๆขึ้นนะครับส่วนตัวรู้สึกว่าเต็มสิบให้ เก้าจุดห้า เลยรู้สึกว่ากินไปแล้วผิวค่อนข้างมีความแบบนุ่มลื่นผิวมีความแบบลดรอยสิวต่างๆส่วนสิวก็ก็ยังยังไม่ลดเท่าที่ควรนะครับอันนี้ก็คือแบบเพิ่งกินได้เดือนนึงถ้าเรากินแบบหลายๆเดือนต่อเนื่องกันนะครับก็คือจะเห็นประสิทธิภาพยิ่งขึ้นประมาณนี้ทุกคนเอ็มก็รีวิวเอ็มไม่ได้มาพูดแบบเพราะว่าเขาจ้างให้พูดอะไรยังไงนะครับก็คือเขาแค่ส่งสินค้ามาให้ส่วนตัวเอ็มก็กินแล้วก็พูดตามตรงก็คือจากประสบการณ์ที่เรากินว่าเป็นอะไรยังไงนะครับส่วนตัวใครมีคำถามอะไรยังไงสามารถคอมเมนต์ได้นะครับเดี๋ยวเอ็มจะขึ้นภาพ insert สวยๆเลยนะครับว่าแบบสภาพผิวของเราเรากินไปแล้วเป็นยังไงมีความแบบเปรียบเทียบให้ดูทั้งแสงในบ้านและนอกบ้านอันนี้เอ็มขอตินิดนึงนะครับก็คือ
สำหรับใครที่เป็นคนชอบออกแดดเอ็มไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับก็คือถ้าเรากินแล้วเราก็พยายามบำรุงผิวใส่เสื้ออะไรต่างๆนานาแล้วก็อยู่ในร่มนะครับเพราะว่าเซลล์ผิวของเรานะครับมันไปยับยั้งเม็ดสีนะครับแล้วก็มีการทากันแดดอะไรอย่างนี้ได้นะครับแล้วก็เวลาออกแดดก็คือพยายามอยู่แต่ในที่ร่มๆนะคะไม่งั้นมันจะทำให้ผิวของเราคล้ำได้นะครับสำหรับใครที่แบบผิวคล้ำง่ายอะไรประมาณนี้ผิวไวต่อแสงนะครับก็คือทุกทุกแบรนด์อะทุกกลูต้าอะไรแบบวิตามินซีต่างๆนะครับก็คือกินแล้วพยายามอย่าออกแดดก็คือถ้าออกแดดนะครับคือเราบำรุงมาต่างๆนานานานมากมายแค่ไหนมันก็สูญเปล่านะครับเพราะว่าออกแดดปุ๊บก็คือไม่กี่นาทีก็ก็ดำได้นะครับอันนี้ก็เป็นสภาพผิวเนี่ย
ส่วนตัวเอ็มถ้าถามว่าจะกินต่อไหมก็คือน่าจะกินต่อไปเรื่อยๆนะครับจนหมดนะครับก็เดี๋ยวเอ็มจะมาอัปเดต อี พี สองนะคะว่ากินไปแล้วอะไรยังไงนะคะ เออทุกคนอันนี้เอ็มลืมพูดไปได้ไงก็คือส่วนตัวเอ็มกินแล้วรู้สึกว่าหน้ามันน้อยลงมากๆเดี๋ยวเอ็มขึ้นภาพให้เลยว่าแบบผ่านไปหลายชั่วโมงมากๆก็คือหน้าแทบไม่มันเลยเป็นคนที่หน้ามันซับกระดาษซับมันประมาณ หนึ่งถึงสอง สาม แผ่นเลย สองถึงสาม แผ่นทุกคนแต่คือเอ็มกินกลูต้าตัวนี้แล้วซับหน้าแค่ครั้งเดียวแล้วก็แผ่นเดียวเท่านั้นทุกคนก็คือผิวหน้ามันน้อยลงมากๆก็คือถ้าผิวหน้าเรามันไม่มันก็มันก็จะช่วยยับยั้งไม่ให้เกิดสิวได้นะครับก็คือผิวมันก็จะทำให้เป็นสิวด้วยอะไรต่างๆนานานะครับเอ็มก็มารีวิวเกี่ยวกับกลูต้าแม็กในเซเว่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือสารสกัดเยอะจริงใครที่ไม่รู้จักเป็นไปไม่ได้คือมีวางขายในเซเว่นอันนี้ก็มีในวัตสันอีฟแอนด์บอยน่าจะมีนะครับก็เป็นแบบซองนะอันนี้ก็จะเป็นแบบกล่องก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับส่วนวันนี้เอ็มต้องขอลาไปก่อนนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับส่วนวันนี้ต้องขอลาไปแล้วบ๊ายบาย